เบส เอา
อุ้ย อะไรอ่ะ
ก่อนไปกับพี่ก็ต้องมอบดอกไม้ให้ก่อน
โอ้ย
เอารับไป
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
โอ้โห
นี่ไงเข้ากับพ่อเลยสีชมพู <laughs> เบส
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อืม
เขินนะเนี่ย
เห็นอะไรครับ
อะไรเนี่ยยังไม่ได้ออกเลย
นี่คือออกจากบ้านไง
โอเค
เอาไว้บ้าน
อ๋อก็เลยให้ตอนนี้เลย
อะไร
เฮ้ยไปไหน
พี่ตรงช่วยหน่อยหนูจะล้มหมดแล้ว
ไปไหนไปไหน
ครับไป
ไปไหน
พาเบสไปกินข้าวครับ
ไปกินข้าวเหรอ
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวข่าวอ่ะจับมือกันในรถอ่ะ อย่าไปทำอีกนะ
ครับ
จับไปแต่บ้านนี่แหละ จับไปจับไปแต่บ้าน ไม่ชอบจับให้คนไม่ชอบจับในรถจับไปแต่บ้านเนี่ยจับไปเลย
ไปครับไป
ไอ้นี่
อ๋อ
ข้องใจมาถามจะ
เปลี่ยนใหม่อ่ะพี่ตรง
ยาย
อะไร
น้องเบสสวยเหมือนใคร
โอ้สวยเหมือนแม่ ไอ้สิว่าสวยเหมือนพ่อได้เองนะ พ่อพ่อพ่อผู้ให้
เบสสวยเหมือนใครลูก
เหมือนพ่อ
หนึ่งเสียง <laughs> เนี่ยแม่อ้อย น้องเบส
สวยเหมือนทุกคนเนี่ยยกเว้นพ่อ
สวย สามคนกลางนี่ก่อน ตรงๆเบสสวยเหมือนใคร
เออเหมือนผมแล้วกันครับ
โอ้ยนี่โอ้ยโอ้ตาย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 เหมือนมันเชื่อเลยไอ้นี่